สวัสดีครับ ผมน้องภูครับ
สวัสดีค่ะหนูเน่เน่ค่ะ
วันนี้เราจะไป
ดูทุ่งนา
ดูทุ่งนากันนะครับ
ดูทุ่งนาที่
นี่
ที่ภูนะคะ
นี่ อันนี้ก็ป่าอ้อยนะครับ
ค่ะอ้อยค่ะ อันนี้ก็ก้า
นี่ นี่ครับ
โอ้
เป็นข้าวนะครับ
แรงมากเลย แย่
ลมแรงมาก
สบาย
ก็
โอ้
นี่นะครับ ตรงนี้มันก็จะแห้งนิดนึง
ลมแรง
บางที่ก็มีน้ำครับ นี่
ผมยาวไปทั้งโน่นเลย
ตรงนั้นก็มีข้าวโพดนะครับ
ให้พูดตามไม่ได้ถืออ่ะ
นี่นะครับ นี่
เดี๋ยวเราตามไปกันนะคะ ไป ตามไปเลยค่ะ ตามพี่เขาไปเลย นี่ค่ะ
อันนี้มะเขือพวงนะครับ นี่
มะเขือพวง
อันนี้ก็ต้นข้าวนะครับ
ต้นข้าว
ใหญ่มากเลย
เอ้ยมันใบบัวไหม
นี่
โอ้โอ้
อันนี้แตงกวานะครับ นี่
มะขามตัดน้ำทางเลย
แตงกวานะครับ
อู้ขอโทษด้วย
นี่ ทางลำบากมากเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ก็แตงนะครับ นี่
ไป ตามไปเลย